โอเคอ่ะวันนี้มางาน fan meeting กับแฟนๆของกับยาไมค่ะเป็นไงบ้าง
โอเคครับ
ตื่นเต้นครับจริงๆก็ล่าสุดที่ได้ เล่นจะมีกิจกรรมกับแฟนคลับนี้ก็เกือบ2-3 เดือนได้แล้วครับแล้วก็ จริงๆก็นี่ก็เป็นโอกาส ครบรอบ1 ปีแฟนมีตด้วยที่เราจัดไปพฤษภาปีที่แล้ว
อืม อ่า
ก็เลยชื่องานว่า Claniversary นี่
เอ้ ย
แบบว่าใช้เล่นคำแบบว่าชื่อด้อม
อืม
Clan แล้วก็ Anniversary ก็เป็น Claniversary ครับก็วันนี้ก็จะมีทั้งแบบว่ามีน้องๆมาเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีทั้งโชว์ทั้งกิจกรรมเล่นเกมพูดคุย
อืม
เหมือนบรรยากาศครบรอบ1 ปีเนอะมันอัปเดตกันมากกว่าครับผม
เตรียมตัวยังไงไหมคะ
ก็มี อุ้ย ผมมีแคนนี่อยู่แถวนี้ด้วยเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวเขารู้ใช่
เออไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ก็มีเซอร์ไพรส์จริงๆก็มีแบบว่า สิ่งที่ตัวเองแอบทำมา พูดได้แค่นี้
วันนี้ชาวต่าง
มี inter fan
แฟนๆชาว ต่าง
ใช่
ด้วย
ชาติใช่
ใช่ใช่ใช่ครับก็บางคนก็แบบไม่ได้เจอกันนานมากจริงๆอันนี้คือถ้าสำหรับแฟนอินเตอร์เนาะบางคนก็ รอ เป็นงาน meet ใหญ่ๆถึงเขาจะได้เดินมีโอกาสเดินทางมาอย่างนี้ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่จะได้เจอหลายๆคนเลย
อืม
ครับผม
ค่ะจริงๆแบบได้เห็นแฟนคลับยัง support ยังตามมางาน fan meet เราเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจคืออย่างที่บอกนะครับว่า1 ปีแล้วเนาะมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนตอนที่เราเล่นคุณหมีจบแรกๆมันจะเป็นบรรยากาศเหมือนแบบเราเพิ่งได้รู้จักคนใหม่ๆเป็นการที่แบบทำความรู้จักกันเราเพิ่งมาเจอกันแต่ว่าพอมันผ่านมา1 ปีแล้วอะมันเหมือนเป็น ช่วง1 ปีมันคือการเดินทางเนาะเขาก็ไปหาเราเกือบทุกงานกันอะบางคนเราก็เจอกันตลอดแบบว่ามันมีเริ่มมีความทรงจำเริ่มมี memory มีการเดินทางวันนี้ก็เลยอยากให้มันเป็นบรรยากาศแบบว่าเอ้ยเรามาเจอกันนะ1 ปีที่ผ่านมาเรา มีอะไรบ้างเรามาคุยกันแบบมันมีอะไรที่น่าประทับใจมีอะไรที่แบบอยากพูดถึงกันไหมใน1 ปีที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ใช่
รับรองว่าวันนี้ประทับใจแน่นอน
ใช่ใช่อยากให้เป็นบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นเหมือนแบบว่ากึ่งกึ่งงาน reunion หรือบางคนแบบว่าเอ้ยเขาเจอเราในช่วงแบบ
อืม
กลางปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีเวลาว่างจนมาตอนเนี้ยก็เหมือนเราเหมือนเป็นการ reunion เป็นการอัปเดตทั้งตัวผมแล้วก็ตัวแคนนี่ด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
ใครหนีด้อมมาก็เรียกกลับมา
<laughs> หวังว่าหวังว่าจะเรียกกลับมาไม่ได้ไล่ไป
เออ
<laughs> ใช่ใช่ครับก็อยากให้เป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นแบบว่ามา catch up กันมากกว่าใช่ครับ
อืม
พูดถึงคุณหมีตอนนี้คือที่ไปดูใน Twitter หรือว่าในโซเชียลต่างๆบางประเทศก็เอาของเราไปวนแล้วก็มีแปลเป็นภาษา
ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ครับดีใจครับดีใจที่แบบว่ายังมีคนพูดถึงอยู่แล้วก็
ของตัวเอง
ที่ไม่ผ่านมาไม่นานก็จะเป็นครบรอบ1 ปีคุณหมีด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันไล่เลี่ยกันทั้งงานมีผมแล้วก็งานคุณหมีจอยักษ์เนาะก็แบบว่าภาพเก่าๆปีที่แล้วอะครับที่มีแบบว่างานคุณหมีจอยักษ์หรือตอนจบคนร้องไห้คนว่าบ้างคนอะไรเงี้ยมันก็กลับมามันก็เด้งแบบเอ้ยทำไมตอนจบแบบเศร้าจังอะไรเงี้ยมันก็วนกลับมามันทำให้เห็นว่าเอ้ย เวลามันเดินผ่านไปเร็วจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันดีอ่ะมันมี digital footprint นะครับพอเวลาครบปีหนึ่งมาเราก็จะได้เห็นภาพปีที่แล้วเราได้เอ้ย เหมือนมัน remind แล้วว่าปีที่แล้วเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็
รู้สึกไงบ้างที่แบบแฟนๆยังวน loop ดูแบบ
ใช่ใช่ใช่ดีใจครับดีใจก็ยังพูดเสมอว่าแบบ ละครเรื่องคุณหมีแบบให้อะไรกับผมเยอะมากจริงๆทั้งเรื่องแบบได้รู้จักคนเยอะขึ้นแล้วก็ทั้งงานสายแสดงเหมือนเราก็ เรียนรู้เติบโตในการเป็นนักแสดงเยอะขึ้นมากจากเรื่องนี้ต้องขอบคุณป้าแจ๋วจริงๆครับและหลายๆหลายๆคนเลยของเรื่องนี้
อ่ะอย่างปีนี้จัดที่ไทยจะมีแผนจะไปจัดต่างประเทศอะไรไหมคะ fan meet ใดๆมีแฟนๆ inter fan เรียกร้องบ้างไหม
ก็มีครับอย่างแบบว่าแฟนๆจีนเนาะแบบว่าไม่ยังไม่เคยผมก็ยังไม่เคยไปจีนเลยแค่ไปเที่ยวก็ยังไม่เคยไปแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะมีมาหาบ้างแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสที่แบบคิดถึง มีที่ต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้ทำครับแต่ตอนนี้ก็
มาหาที่นี่ก่อน
เอาที่นี่ก่อน <laughs> ครับผม
อ่ะปีนี้จะมีงานอะไรไหมคะละครจบไปเลือดเจ้าพระยาไปแล้วแบบนี้มันจะมีอะไรอีกไหม
อ่าไปปลายปีนี้ก็เป็น เรื่องที่ผมภูมิใจมากเรื่องหนึ่งเลยแล้วกันแบบว่า ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วป่ะบาทเนี้ย
อืม
มั้งรู้หรือยังอ่ะพี่รู้ยังอ่ะ <laughs> spoil ไปเลยก็ได้ครับเป็นละครพีเรียดผี
เห็นแล้วเห็นแล้ว spoil ไป อืม
ซึ่งเป็นผีที่ทุกคนน่าจะแบบรู้จักแหละตำนาน เนอะพระโขนง <laughs> ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ตัวเองแบบว่าดีใจมากๆที่ได้ทำได้เป็นส่วนร่วมแล้วก็ เคยพูดกับช่องไปว่าตอนเล่นคุณหมีอะครับผมรู้สึกดีใจที่แบบว่า ผมเข้าใจตัวละครพีรณัฐ ผมแบบผมดีใจที่แบบได้เล่นแล้วก็เข้าใจตัวละครเนี้ยอย่างจริงจังแต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเชื่อ ถึงความเป็นอยู่เชื่อถึงความรักเชื่อถึง ความแบบรักครอบครัวถึงยุคสมัยนั้นนะมันเลยรู้สึกว่าเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้ติดตามครับ
เป็นครั้งแรกที่เล่นพีเรียดเลยป่ะ
ใช่แค่พีเรียดจ๋าๆแบบว่านุ่งโจงหรืออะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเลยครับแล้วก็ ผมว่ามันเป็นข้อดีนะว่าพีเรียดอะพอเวลาเสื้อผ้ามันแบบมันพีเรียดอะแล้ว location มันพีเรียดอะ
อืม
แสงมันก็ต้องมาจากเทียนแบบว่ามีกลิ่นควันมีอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบว่าหลุดไปกับเวลาเราแสดงแบบได้ง่ายมาก
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายปิดกล้องไปประมาณ2-3 เดือนได้แล้วครับ
อืมอืมอืม
ก็น่าจะไม่เกินตุลานี้ครับที่แอบได้ยินมานะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
เจออะไรในกองไหม
<laughs> คือมันไม่เชิงเจออะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น magic มากกว่า
อ่า
คืออันนี้เล่า แบบว่าใช้วิจารณญาณแล้วกันครับ
อ่ะเดี๋ยวขึ้น
<laughs> ขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังมันมีวันหนึ่งผมต้องถ่ายซีนเป่าขลุ่ย แล้วตอนแรกอะฝนมันลงมาแล้วนิดนึงแล้วก็หายไปผมก็เลยไปหลบอยู่ในศาลาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอฝนหยุดปุ๊บก็ออกมาเป่าต่อผมก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมเพลงเพราะว่าผมก็เป่าขลุ่ยไม่เป็นหรอกแต่ว่าวันนั้นก็พยายามให้มันตรงที่สุด พอออกมาคราวเนี้ยเราไปซ้อมมาแล้วมันถูกไง คราวเนี้ยจากฝนปล่อยๆอ่ะแบบเป็นพายุเลยครับแบบซึมไอกองไฟที่เขาเซตไว้อ่ะปลิวกระเด็นหมดเลยแล้วก็ กองแตกเลย แล้วก็มีวอบอกว่ายกกองวิ่งวิ่งแล้วถ่ายในป่าพี่ต้องวิ่งออกมาจากในป่ากันนะแล้วฝนแบบ
อืม
สุดท้ายก็เลยมารู้ว่าเพลงที่ใช้วันนั้นนะผิด
อ่า
คือเพลงมันแบบว่าผิดยุคใช่ก็เลยเหมือนรู้สึกว่าเขาน่าจะมาเตือนว่า
อ่า อ่า
ไม่ให้เพลงนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วได้
ผมรู้สึกว่าเป็นการที่เขามาช่วยเยอะมากในหลายๆฉาก
แล้วหลังจากที่วันนั้นพอเปลี่ยนเราต้องมาเปลี่ยนเพลงไหมคะเสร็จฉากนั้น
ก็ ผู้กำกับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่ดับเอาดีกว่า <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็คือแบบว่าเอาเป็นภาพแล้วก็เอามาใส่เพลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าวันนั้นมัน เนี่ยเล่ายังแบบมันเหลือเชื่อนะพี่แบบว่าตอนไม่เป่าอ่ะคือลมนิ่งเลยนะไม่มีลมไม่มีอะไรพอเป่าปุ๊บ คือตามโน้ตเลยอ่ะฟึบกองไฟกระเด็นตึ้มสักพักก็ยกกองเลย
หลายหลายคนที่เล่นแบบละครพีเรียดหรือที่เกี่ยวกับความเชื่อก็จะมีการขอขมาอะไรก่อนอย่างจ๊อบมีไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ มีครับมีครับก็ ก่อนถ่ายเลยเราก็ไปที่ศาลย่านาคตรงพระโขนงครับก็ไปกันทั้งกองเลยตอนนั้นก็ ไปขอไปบอกแล้วก็ มีพี่ดะเขาเป็นคนแถวนั้นพี่ดะที่เขาเล่นในเรื่องด้วยเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยถ้าสมมุติว่าย่าไม่โอเคอ่ะเราก็จะไม่ได้เล่นเพราะฉะนั้นให้ทำให้สบายใจได้ว่าเออเราแบบเราก็เหมือนถูกเลือกมาว่าย่าเขาก็คงโอเคให้เราได้รับบทนี้อะไรเงี้ย ก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอดครับว่าอย่างที่เวลาถ่ายอ่ะมันไม่ได้เจอแบบว่าเขามาทำให้เรากลัวหรืออะไรเป็นการว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาช่วยนะเขามาดู หรืออย่างบางฉากผมเห็นยี่หวาเป็นคนอื่นก็มีแบบบางทีเราแบบ
เห็นเป็นไรอ่ะ
เนี่ยแบบเพื่อนๆแก๊งที่เล่นเป็นเพื่อนนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉากนี้ไม่ใช่ยี่หวาฉากนี้แบบ พลังมากแบบอุ้มลูกอยู่หน้าวัดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนถ่ายไปก็กลัวไปด้วยป่ะหมายถึงว่าแบบ
มีครับมีบางฉากก็รู้สึกมันไม่ได้รู้สึกกลัวแต่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมีพลังมีพลังนะ
ดูสมจริงอะไรอย่างเงี้ย
คือ ผม spoil ฉากนึงแล้วกันมันมีฉากที่แบบผมต้องอยู่ในวัด คือหนีมาอยู่ในวัดอะเพราะว่าเขาตามเราเนอะ แล้วมันเป็นฉากที่แบบเพื่อนอะก็รั้งเราไว้อยู่ในวัดเพราะว่าไม่อยากให้เราออกไป แล้วมันก็จะเป็นฉากที่แบบประตูวัดเปิดปึ้มลมพัดซึมฟ้าแลบปึ๊บปึ๊บแล้วก็เป็นยี่หว่ายืนใส่สบายสีแดงอุ้มลูกอยู่ แล้วในฉากอ่ะผมต้องเดินไปหาเหมือนไปเคลียร์กับเมียเนาะ แต่ฉากนั้นนะผมเดินไม่ได้ผมกลัวผมรู้สึกว่าแบบยี่หว่าไม่ใช่ยี่หว่า
เออ
<laughs> ผมก็เลยแบบ take time นานมากแต่ว่ากลายเป็นว่าได้ใช้ take นั้นแหละเพราะมันรู้สึกแบบว่า เออมันก็
feeling
real ว่าแบบเฮ้ยเราก็รู้แล้วว่าแฟนเราเป็นผีอะไรเงี้ยมันก็ take time แบบ นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับผมอะมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าความเชื่อหรือความน่ากลัวนะแต่เป็นเรื่องที่แบบ magic ใช่ครับ
ปลายปีรอลุ้น
ปลายปีรอลุ้นครับ
ความสิ่งที่เรา spoil มา
ครับอาจจะไม่อยู่ใน <laughs> <laughs> อาจจะไปอยู่ในเบื้องหลังความสนุกอะไรอย่างงี้
พูด
ครับ
ถึงละครแล้ว
ครับผม
สาย YouTube บ้าง8 เดือนแล้วที่ไม่ได้ลง แฟนๆเรียกร้องแล้ว
นี่ผมมีโปรเจกต์ที่คิดไว้อยู่เหมือนกันคือ อย่างที่ทุกคนรู้นะพอปิดกล้องอ่ะมันเป็นในรอบ3ปีมั้งที่ผมได้กลับมาอยู่เฉยๆอยู่ได้กลับมาอยู่กับตัวเองแบบว่าโดยที่ไม่ต้องแบบพะวงเรื่องบทหรือเรื่องไปกองหรืออะไรเงี้ยพอกลับมาเฮ้ยเราก็เริ่ม นึกได้จำได้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราชอบนอกจากเหนือจากการถ่ายละครมันมีอะไรบ้าง ของเล่นตอนนี้คือผมกลับมาบ้าของเล่นหนักมากเลย
อ๋อ
ผมสะสมของเล่นสะสมโมเดลอยู่แล้วแล้วพอแบบว่าตอนนี้เราได้กลับมาแบบ มีเวลาว่างเราก็ มากลับมาดู
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้ามีเวลาว่างอยากจะ ทำรายการที่เกี่ยวกับของเล่นเพราะรู้สึกว่า ผมเห็นพี่ๆหลายคนเหมือนกันในวงการก็เก็บสะสมอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาพูดถึงของพวกเนี้ยมันเป็นใช่มันดูเป็นอีกมุมนึงนะแบบว่าผมเห็นบางคนผู้กำกับแบบอายุแบบ พี่พิงอย่างเงี้ยพี่พิงแล้วมาเพิงอ่ะเขาก็สะสมเยอะมากเวลาเขาพูดอ่ะเขาเหมือนเป็นอีกคนเลยเขาดูแบบเขาดูจอยเขาดูแบบเงี้ยผมอยากให้
อืม
พาเพื่อนๆมาแล้วก็แบบมาคุยกันเรื่องนี้
หมดไปเยอะไหมคะ
อย่าถามว่าหมดไปเยอะไหมถามว่าเหลืออีกเยอะไหม
แปลว่าเราเพิ่งเริ่ม
<laughs> มัน ใช่ใช่ใช่มันจริงๆมันก็ค่อยๆเก็บอะผมเก็บมาตั้งแต่ ประมาณก่อนเข้าปีหนึ่งอะนี่ก็เป็น10
อืม
ปีแล้ว
อืม
มันก็ค่อยๆค่อยๆเก็บไปครับเพราะว่ามันค่อยๆเรียกพวกมา
เออคือแบบว่าได้เงินมานี่แบบต้องเจียดส่วนหนึ่งไปซื้อของเล่น
<laughs> ใช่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 จริงๆมันเป็นความสุขที่แบบว่า
ส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เลยอะ <laughs> ผมว่าจริงๆมันเป็นความสุขที่แบบหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงนะสำหรับผมอ่ะมันฟังดูแบบอาจจะเวอร์นะแต่ว่าตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย เราเดินผ่านตู้อย่างเงี้ยเราหันไปมองแล้วก็แบบ เฮ้ยมันสวยว่ะเฮ้ยดีใจที่เราซื้อมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาว่างๆเราก็จะไปจัดเปลี่ยนท่าถ่ายรูป มัน joy จริงนะพี่ลองซื้อกันสักตัวนะพี่นะ <laughs> มันสนุกมากมันเพลินมาก
ถึงเวลาขยายตู้หรือยัง
กำลังสร้างบ้านใหม่พอดีครับ
สร้างห้องเลยไหม
ก็คือโจทย์เลยโจทย์บอก interior บอกดีไซเนอร์เลยว่าห้องผมไม่เน้นอะไรครับเน้นตู้
วาง
<laughs> ก็เดี๋ยวจะแบบว่าจะทำเป็นมุมทำเป็นอะไรเงี้ยก็ว่าเดี๋ยวไว้ถ้าสมมติบ้านเสร็จอะไรเงี้ยก็จะอาจจะทำเป็น มุมถ่ายรายการอะไรไปเลย
แม่ปามปามไหมว่าแบบเออเบาๆหน่อย
คือถ้าบ้านเก่าอ่ะแม่เคยให้คำสั่งไว้ว่าถ้าซื้อของเล่นมาอีกอ่ะจะให้ของเล่นนะอยู่ในบ้านแล้วเองก็ไปนอนนอกบ้าน <laughs> จนตอนนี้ก็เลยแบบว่า
เผาก่อน
พยายามแบบว่า rotate เอาสมมุติเราจะซื้อใหม่ก็จะฟอร์มบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวขายตัวเนี้ยแล้วก็ซื้อตัวใหม่เอามาแทนแต่เปล่าไอ้ตัวใหม่นั้นนะก็ไปแอบยัดไปในห้อง
แม่รู้แล้วแหละ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบ้าน
บ้านตอนนี้เพิ่งขึ้นแบบนะครับแต่ว่าคือบ้านอะเสร็จแล้วแต่ว่าเหลือแค่บิว
อืม
จัดแบบว่าสัดส่วนในบ้านครับ
ก็คือ
งบเท่าไหร่คะ
ไอ้นะครับ
งบเท่าไหร่คะ
งบเท่าไหร่ตอนนี้รอเขา รอเขาเอาโจทย์เราอะตีมาเป็นงบก่อนแล้วถ้าไหวก็คือคงตามนั้นไปเลยแต่ถ้าสมมติไม่ไหวก็คงค่อยเปลี่ยนเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มันสามารถเลือกวัสดุได้สมมติว่าถ้าเราชอบแบบนี้แต่เราไม่ต้องใช้วัสดุจริงหรือแบบลดวัสดุนู่นนี่มันจะหายลงไปเยอะเลยอะไรเงี้ย
เราตั้งไว้เท่าไหร่ว่าไม่ต้องไม่เกินเท่านี้
ในใจเลยอะค่ะ
อื
50
มโห
ไม่เกินไง
<laughs>
50นี่คือเกินใช่ไหม
คือจริงๆผมจะหนักตรงมุมโต๊ะคอมทุกคนก็รู้ว่าผมแบบติดเล่นเกมเนาะ
อ่า เกมเมอร์
ก็จะไปหนักเรื่องโต๊ะคอมเรื่องแบบ ถ้าคนเล่นเกมจะรู้เลยพวกเรื่องสายไฟเนี่ยหนักการแบบ
สายไฟ
cable management เรื่องไฟอีกแบบโต๊ะไฟ โหเยอะครับน่าจะหนักที่มุมนั้นสุดๆเลยเตียงผมคือเตียงโง่ๆเลย <laughs> แต่ว่าตรงโต๊ะคอมนี่ต้องแบบ perfect ใช่ผมน่าจะใช้ชีวิตตรงนั้นเยอะที่สุด
อืม ตู้คอมกับตู้โมเดล
ถูกต้องฮะถูกต้องถูกต้องก็จะอยู่ใกล้ๆกัน
จะได้แบบเลิกเข้าอยู่ไหมคะแล้วเมื่อไหร่
แม่ตั้งใจว่าไม่อยากให้เกินสิ้นปีหรือว่าอย่างช้าสุดก็ต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญไปถ่ายไปสัมภาษณ์ไปถ่ายรายการก็ได้นะครับอยากโชว์ของเล่นครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ